ปัญหาในการทำธุรกิจของร้านซักอบรีดคือการขยายฐานลูกค้า ซึ่งแต่เดิมเป็นธุรกิจที่มีความเป็น local สูง ลูกค้าส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในบริเวณที่ตั้งร้าน การขยายฐานลูกค้าออกไปจึงเป็นเรื่องที่ยาก เมื่อพูดถึงธุรกิจร้านซักอบรีด หลายคนคงยังนึกไม่ออกว่าจะมีเทคโนโลยีอะไรที่จะช่วยสร้างมูลค่าทางธุรกิจได้ ล่าสุดบ้านเรามีร้านซักอบรีดผ่านตู้ล็อกเกอร์ ธุรกิจรูปแบบ global brand ที่ผนวกร้านซักอบรีดแบบเดิมๆเข้ากับเทคโนโลยีอย่างชาญฉลาด โดยผู้ที่ต้องการซักผ้าสามารถนำผ้าไปใส่ไว้ที่ตู้ล็อกเกอร์ที่ใกล้ที่สุด และผู้ให้บริการจะนำผ้าไปซักแล้วนำมาใส่คืนไว้ที่ตู้ จะเห็นว่ารูปแบบการรับจ้างซักผ้าไม่ได้เปลี่ยนไป แต่เพิ่ม solution ที่จะอำนวยความสะดวกให้ลูกค้ามากขึ้น ลดกำแพงความเป็นธุรกิจ local ลง โดยผู้ใช้บริการสามารถตรวจเช็คได้ว่ามีตู้อยู่ตรงไหนบ้าง เพื่อนำผ้าไปใส่ตู้ เมื่อซักเสร็จแล้วก็จะมีระบบแจ้งเตือนให้ไปรับผ้า ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าระบุว่าในช่วง สิบ เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการจัดตั้งธุรกิจร้านซักรีดรวม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ราย เพิ่มขึ้น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีทุนจดทะเบียน สองร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และภาพรวมมีธุรกิจร้านซักอบรีดที่ดำเนินการอยู่ แปดร้อยยี่สิบสี่ ราย มีรายได้รวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในกรุงเทพคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นภาคกลางและภาคใต้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภาคตะวันออก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ภาคเหนือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ภาคตะวันตก สามเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าธุรกิจร้านซักอบรีดมีแนวโน้มการเติบโตอย่างต่อเนื่อง จากสังคมเมืองที่เติบโตแบบก้าวกระโดด การดำเนินวิถีชีวิตที่เร่งรีบต้องแข่งกับเวลา และกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความสะดวกสบายในการดำรงชีวิต ทำให้การลงทุนทำธุรกิจในกลุ่มนี้ยังพอมีช่องทางให้เติบโตต่อไปได้ อย่างไรก็ตามการลงทุนในธุรกิจร้านซักอบรีดยังคงต้องอาศัยทำเลที่ดี เหมาะสมกับธุรกิจ ซึ่งควรจะพิจารณาลงทุนในพื้นที่พักอาศัยตามแหล่งชุมชนเมือง คอนโดมิเนียม หมู่บ้านจัดสรร ตามแนวรถไฟฟ้า หรือใกล้หอพักนักศึกษา แม้ช่องทางการดำเนินธุรกิจร้านซักอบรีดมีแนวโน้มในทางที่ดีขึ้น แต่การลงทุนกับเทคโนโลยีที่มี solution และกลไกทางธุรกิจที่ซับซ้อนมากกว่าเก่า จำเป็นต้องใช้เงินลงทุนมาก ถือเป็นข้อจำกัดของร้านซักอบรีดรายเล็กซึ่งนอกจากการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเสริมเพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้าแล้ว ยังมีอีกหลายสิ่งที่ธุรกิจประเภทนี้สามารถทำเพื่อสร้างคุณภาพบริการที่ดีได้ อย่างเรื่องความสะอาด การตรงต่อเวลา การใส่ใจรายละเอียดของลูกค้าแต่ละราย ซึ่งในเรื่องนี้ร้านซักอบรีดที่เป็น local brand จะทำได้ดีกว่าร้านที่เป็น global brand และยังเป็นข้อได้เปรียบของร้านซักอบรีดรายเล็กที่เข้าใจตลาดได้มากกว่า เข้าใจวิถีการดำเนินชีวิตของลูกค้าในท้องถิ่นได้ดีกว่า จึงสามารถปรับใช้กับธุรกิจเพื่อสร้างการบริการที่ดีต่อไปได้ จากนั้นจึงค่อยหันไปทำการตลาด รวมถึงวางกลยุทธ์การขยายฐานลูกค้า ในรูปแบบที่กำลังของคุณรับไหว อย่างการทำการตลาดบนโซเชียลมีเดียที่ลงทุนน้อยแต่ได้ผลดี การสร้างช่องทางสื่อสารออนไลน์กับลูกค้า การโปรโมทร้านเรียกลูกค้าทางโซเชียล สร้างระบบการรับส่งผ้าที่เป็นมาตรฐาน วิธีนี้อาจต้องมีการลงทุนเรื่องโลจิสติก ในระยะแรกอาจเริ่มจากรถส่วนตัว หากมีลูกค้าสนใจเยอะขึ้นก็ทำเป็นรถประจำร้าน และระยะต่อไปหากต้องการขยายออกไปอีก ก็สามารถเพิ่มเป็นจุดรับส่งและกระจายผ้า แม้จะเป็นการสร้างรูปแบบการบริการใหม่ที่ต้องลงทุนไม่น้อย แต่ก็ยังไม่อาจเท่ากับเทคโนโลยีที่มีลักษณะเป็น global brand ที่ต้องใช้เงินลงทุนมากกว่า ซึ่งลักษณะนี้ยังต้องใช้เวลากับตลาดในบ้านเราอีกพอสมควร เว้นแต่คุณจะเป็นนักลงทุนหน้าใหม่ที่กำลังสนใจในธุรกิจกลุ่มนี้ แต่หากคุณเปิดร้านซักอบรีดอยู่ก่อนแล้ว การค่อยๆปรับโมเดลการให้บริการ โดยไม่ปิดกั้นเทคโนโลยี และเพิ่มการลงทุนทีละน้อย ยังคงกลิ่นอายของความเป็น local brand ไว้ ทั้งร้านคุณและลูกค้าก็ยังไม่ต้องปรับตัวมาก วิธีนี้ยังพอใช้เป็นเส้นทางรุ่งร้านซักอบรีดยุค สี่จุดศูนย์ ได้